สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนนักสะสมเหรียญและนักสะสมธนบัตรนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญ เออไม่ใช่เหรียญนะครับ เป็นธนบัตรนะครับ เป็นธนบัตร เป็นธนบัตรราคา สิบ บาทนะครับ เป็นธนบัตร หมุนเวียน สิบ บาท แบบที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นแบบที่ สิบเอ็ด นะครับ สมัยของรัชกาลที่ เก้า นะครับ เป็นธนบัตรรุ่นนี้เราเอ่อบางท่านก็เคยได้ใช้ บางท่านก็ไม่ได้เคยได้ใช้นะครับ และรุ่นนี้ก็ไม่มีใช้นะครับ รุ่นนี้ไม่มีใช้แล้ว คือเก็บเข้า คลังหมดแล้วนะครับ ไม่มีออกมาใช้ในท้องตลาดแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแบบ สิบเอ็ด นะครับ ธนบัตรหมุนเวียน สิบ บาทแบบ สิบเอ็ด นะครับ เป็นธนบัตร ที่ผลิตขึ้นมาในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ เอาออกมาใช้กันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ แล้วก็ ที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ก็ผลิตออกมาให้ใช้กัน แล้วก็ เอามาให้เริ่มแลก แลก จากธนาคารมาใช้ก็ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ นี่ครับ เป็นธนบัตรใบละ สิบ บาทนะครับ สิบ บาท นะครับ ขนาดของธนบัตรชนิดนี้ก็ อยู่ที่ ขนาด เจ็ด คูณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ คือด้านนี้นะครับ ด้านนี้คือ เจ็ด เซนนะครับ เจ็ด เซนนะครับ ด้านนี้คือ สิบสามจุดห้า คือกว้างคูณยาว ด้านกว้างคือ เจ็ด ด้านยาวคือ สิบสามจุดห้า เซนนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้เป็น เป็นธนบัตร เอ่อ น่าจะเป็นตัวที่สองนะครับ ราคา สิบ บาทเนี่ย เอ่อ ประสบการณ์ตัวส่วนตัวแล้วเคยใช้มาสองรุ่น คือรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นใหญ่ๆนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ คือรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้แล้วก็มาอีกรุ่นหนึ่งคือเป็นรุ่น เอ่อ รุ่นเล็กลงหน่อย รุ่นเล็กลงหน่อยนะครับ แต่ แต่รูปแบบสีก็จะคงเป็นสี เอ่อ น้ำตาลเทาๆอย่างเงี้ยตลอดทุก ทุก ทุกแบงค์นะครับ ที่เป็นแบงค์สิบบาทนะครับ ครับ ส่วนด้านหน้าของแบงค์นะครับ ด้านหน้าของแบงค์นี่ก็เป็น เอ่อ สีหลักของ ของ ของแบงค์เนี้ย อ่า เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ มีภาพ เอ่อ ประธานเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ เอ่อ นะครับ เอ่อ ทรงเครื่องแบบบรมขัตติยราชภูติตาภรณ์นะครับ อยู่ตรงกลางขวานะครับ ตรงกลางขวานะครับ นะครับ ตรงด้านขวามือของแบงค์นะครับ นะครับ แล้วมีรูปนะครับ มีรูปครุฑนะครับ รูปครุฑนะครับ รูปครุฑนะครับ จะเป็นรูปครุฑ ผ่านะครับนะครับ อยู่ตรงมุมด้านซ้ายนะครับ มุมนี้นะครับ มุมด้านซ้ายนี่นะครับ เป็นรูปครุฑนะครับ ครับ แล้วก็มีข้อความว่า รัฐบาลไทยนะครับ อยู่ตรงกลางของ ธนบัตรนะครับ ตรงกลางธนบัตรด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ เยื้องๆลงมาหน่อยคือตรงนี้เว้นที่ว่างไว้นะครับ เว้นที่ว่างไว้สำหรับเอ่อเป็นลายน้ำนะครับ เป็นลายน้ำนะครับ ตรงนี้ถ้าส่องลายน้ำแล้วก็จะเห็นเป็นเอ่อ เป็นพระบรมฉา นะครับนะครับนะฮะ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับนะครับ ครับเป็นรูป รัชกาลที่เก้านะครับตอนนี้ที่ลายน้ำนะครับเราจะเห็นนะครับครับ ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นด้านหลังของธนบัตรนี้ด้านหลังนี้นะครับ ด้านหลังก็เอ่อ ด้านหลังก็เป็น โบสถ์วัด เบญจม บพิตรนะครับ เป็นโบสถ์วัดเบญจมบพิตรนะครับ ครับ โบสถ์วัดเบญจมบพิตรนี่ก็เคยเอามาทำเป็น ด้านหลังของเหรียญห้าบาท อยู่ด้วยนะครับถ้าถ้าเกิดคนจำได้นะครับถ้าเพื่อนๆจำได้กันนะครับเนี่ย เป็นโบสถ์วัดเบญจมบพิตรเหมือนกันนะครับ นะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับนี่คือเป็นด้านหลังของธนบัตรนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาเบื้องบนก็จะเป็นตัวเลขบอกราคาสิบบาทเป็นเลขไทยนะครับ เบื้องล่างซ้ายด้านล่างซ้ายก็จะเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ ราคาสิบบาทนะครับนะครับ แล้วก็มีลายกระหนกลายกระหนกวิ่งนะครับรอบนะครับ ที่แบงค์นะครับนี่ครับแล้วก็มีเส้นนะครับเส้นนี่คือเส้น เส้นลายน้ำนะครับเส้นลายนะครับวิ่งผ่าทุกแต่มีทุกแบงค์นะครับเส้นตรงนี้เส้นตรงนี้จะมีทุกแบงค์นะครับนะครับ นะครับอันนี้เป็นจำนวนคร่าวๆนะครับของธนบัตร แบบที่สิบเอ็ดราคาสิบบาทนะครับนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับตรงนี้จะมีภาษาอังกฤษนะครับถ้า คนจะดูแบงค์ปลอมหรือแบงค์ไม่ปลอมให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้นะครับ นะครับจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีภาษาอังกฤษนะครับ เห็นไหมครับ F U E นะครับเห็นไหมครับ จะมีภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ คนไม่สังเกตจะไม่รู้นะครับ ตรงนี้จะมีภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ตรงตรงแพรโพโบนี่นะครับ ตรงผู้นี่นะครับ ตรงโบนี่นะครับ นะครับเนี่ยครับ จะมีภาษาอังกฤษอยู่สามตัวนะครับ เอ่อเป็นสัญลักษณ์อยู่นะครับ สังเกตดีๆนะครับครับ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับ เพราะว่า เอ่อตัวเล็กบ้างนะครับ ตัวเล็กมากนะครับนะครับ นี่คือธนบัตรเอ่อแบบที่ สิบเอ็ด นะครับ ของรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นธนบัตรใบละสิบบาทนะครับ เอามา เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เอ่อจริงๆแล้วธนบัตรตัวนี้นะครับ ราคาที่เขา ขายกันอยู่ละเอ่อประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ ต้องเป็นเอ่อ ชนิด ยู เอ็น ซี นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ต้องเป็นธนบัตรที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เรียบๆไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ อยู่ใน ห่อพลาสติกอย่างเดียวนะครับ ก็อย่างดีนะครับ ต้องราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนี่นะครับ สำหรับ ท่านผู้ใดเพื่อนเพื่อนผู้ใดอยากจะสะสมก็ยังมีให้สะสมตามเว็บนะครับ ไปรับ เอ่อเข้าไปที่เว็บสะสมธนบัตรก็จะมีราคาให้เราสะสมแต่ละเว็บแต่ละเว็บนะครับ แต่เน้นนะครับเขาเป็นธนบัตรของใหม่นะครับ ไม่ใช่ของผ่านการใช้งานนะของใหม่เลยนะครับ เขาจำหน่ายไว้ให้เราประมาณราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถึง สองร้อย บาทนะครับ ก็แล้วแต่แต่เว็บแล้วแต่ราคาแล้วแต่ร้านนะครับ ก็ เอามา ให้ชมกันนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ธนบัตรใบละ สิบ บาทนะครับ แบบ สิบเอ็ด นะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็เอามาให้เรียนรู้กันนะฮะเอ่อส่วนตัวแล้วไม่ประกาศรับซื้อนะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะเอามาให้ชมกันมาให้ชมกันนะครับ เอามาแชร์ให้ชมกันนะว่าเขาเป็นแบบรูปแบบยังไงนะครับ รูปแบบยังไงมีจุดอะไรดูจุดต่างจุดอะไรยังไงนะครับ รุ่นนี้ก็ไม่มีที่ท้องตลาดแล้วครับ เราไม่เจอกันแล้วนะครับ ไม่เจอแล้วรุ่นนี้ไม่ไม่ได้ผ่านมือแล้วครับ แต่ผ่านมือกับนักสะสมอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้านะครับ ก็ยังมีธนบัตรอีกเยอะครับ เหรียญก็ยังมีนะครับ เหรียญก็ยังมีให้ชมกันอยู่นะครับ ธนบัตรก็ยังมีให้ชมกันอยู่เยอะนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ